มิเตอร์มันมีหลากหลายมาก มันไม่ได้มีแค่ที่ผมกล่าวเนาะมันอาจจะมีพวก turbine มีพวก positive displacement ที่เป็นคล้ายๆกับเกียร์ประปาน้ำทุกบ้านอาจจะมี flow meter เพราะงั้น flow meter มันอยู่กับเราไปตั้งแต่ครับ แล้วก็หลักๆที่เราจะพูดมันจะเป็น flow ที่ใช้การประมวลผลทางไฟฟ้าเนาะมันไม่ใช่ mechanic คือ
ครับ
flow มันแบ่งได้2 type หลักๆอีกนะแต่ถ้าเป็นพวกประมวลผลทางไฟฟ้าเงี้ยส่วนใหญ่มันจะไม่มี
ครับ
moving part
เพราะผมเชื่อว่าความรู้คือเครื่องมือที่เปลี่ยนอนาคตของช่างและวิศวกรไทยได้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเด็กช่างวัด และถ้าอยากสนับสนุนผมเพิ่มเติม หรืออยากเข้าถึงเนื้อหาเชิงลึกพิเศษ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิก Membership ของช่องได้เลยครับ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เฟรมยินดีมากครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมรายการเด็กช่างวัดคุยนะครับ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือวัดทางอุตสาหกรรม แล้วก็ระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับ วันนี้ก็ได้ ยินดีมากที่ได้เฟรมมาร่วมแชร์นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเฟรมแนะนำตัวให้กับชาวช่างได้รู้จักหน่อยครับ
ผมชื่อวิษณุกรนะครับชื่อเล่นชื่อเฟรมนะครับเป็น ปัจจุบันทำงานที่บริษัท Endress+Hauser นะครับ Thailand ก็ตำแหน่งปัจจุบันก็จะเป็นวิศวกรอาวุโสครับแผนกบริการแผนก service ทีนี้ก็จะมาดูแบบ common type ของตัว flow meter เนาะคือ flow meter มันมีหลากหลายมาก มันไม่ได้มีแค่ที่ผมกล่าวเนาะมันอาจจะมีพวก turbine มีพวก positive displacement ที่เป็นคล้ายๆกับเกียร์ประปาน้ำทุกบ้านอาจจะมี flow meter เพราะงั้น flow meter มันอยู่กับเราไปตั้งแต่เกิดจนเราตาย
อืม
อยู่แล้วนะครับ หน้าบ้านเดินออกไปดูก็เห็นแล้วจริงๆมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะเอาจริงๆแล้วอะ
เออ อ่าใช่เออพูดแล้วมันก็จริงนะเราใช้น้ำแล้วมันโดนวัดแล้ว
ใช่ แต่บางทีเราไม่รู้เฉยๆ
อืม
มันไม่รู้เฉยมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดแล้วจนเราเสียชีวิตมันก็จะยังอยู่หน้าบ้านเราไปเรื่อยๆนะครับตัวเนี้ยแต่
ครับ เออ
แล้วก็อาจจะเป็นพวก rotameter เราเรียกว่าvariable area เนาะ rotameter ที่เป็นคล้ายๆเป็นแก้วอะครับมันก็
ครับ อืม
จะมีคล้ายๆลูกลอยอยู่เนาะก็มีขีด
อืม
อะไรเงี้ยอันนี้พวกนี้เรียก rotameter
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็น differential pressure
ครับ
แต่เนี้ยอาจจะแยกเป็นหัวข้อไปต่างหากแล้วกันเพราะว่า
ครับ
มันจะอยู่ในส่วนของ pressure นะครับ ซึ่งมันก็มีdetail ของมันเยอะแยะไปหมดอีกเหมือนกันสำหรับตัว
อืม
DP อ่ะ
ครับ
ครับแล้วก็หลักๆที่เราจะพูดมันจะเป็น flow ที่ใช้การประมวลผลทางไฟฟ้าเนาะมันไม่ใช่ mechanic คือ
ครับ
flow มันแบ่งได้สอง type หลักๆอีกนะ
ครับ
คือที่เป็น mechanical กับที่เป็น electrical ก็เอาง่ายๆแบบ
อืม
common เข้าใจง่ายพวก mechanical ก็คือมันจะมี moving part เนาะก็คือเป็นเกียร์พวกอะไรเงี้ยฟันเฟืองอะไรต่างๆคำว่ามี
ครับ อืม
moving part ก็คือมีพวก เกียร์พวกอะไรเงี้ย
ครับ
อุปกรณ์ทาง mechanic อะที่อยู่ในนั้นอะที่เราจะต้องอาศัยมันอยู่ตลอดเวลาเพราะงั้นอะบางทีcost
อืม อืม
maintenance ก็อาจจะสูงไปตามรอบที่จะต้อง maintenance
ครับ
นะครับ อันนี้เขาเรียก moving part แต่ถ้าเป็นพวกประมวลผลทางไฟฟ้าเงี้ยส่วนใหญ่มันจะไม่มี moving part
ครับ
เลยนะครับ ก็คือ flow ไหลผ่านนี่ไปตรงๆ ก็คืออ่านค่าได้เลย
อ๋อใช้หลักการของทางไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
จะไม่มีการหมุน จะไม่มีการโยกหรือการหมุนของตัว กลไกอะครับ
ครับ
ประมาณนั้น นะครับส่วนรูปซ้ายมือก็จะเป็นคล้ายๆเป็น portfolio ของ Endress คร่าวๆนะครับคือ
ครับ
สังเกตว่ามันไม่ได้ อย่าง Coriolis เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ Coriolis แค่ type เดียวเนาะ
อืม
มีหลากหลายมากทำไม มันน่าสนใจตรงที่ทำไมอย่าง Coriolis เนี่ยทำไมตรงนี้เป็นตัวโค้ง
อ่าฮะ
อันนี้มี
อ่า
ทำไมตัวนี้มันเป็นตัวเล็กๆทำไมตัวนี้มันเป็นท่อตรงเงี้ย
ครับ เออ
อันนี้ก็ความสนุกก็จะเริ่มเกิดขึ้นแล้วคือ คำถามมาก็คือเอ้ย Coriolis เหมือนกันทำไมตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเงี้ย
เออเออจริง
ทำไมตัวนี้คอยาว
ครับ
อะไรเงี้ยครับนี่คือความสนุกอย่างหนึ่งคือ พวกนี้มันก็จะแล้วขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันของแต่ละตัวด้วยว่าเอาไปใช้กับงานอะไร บ้างนะครับมันมีเหตุผลของแต่ละตัวอยู่
อืม หลักๆคือขึ้นอยู่กับเหตุผลทางหน้างานทางโปร
ใช่ส่วนนั้นอาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งก็คือ
ใช่ไหม
environment ของอุปกรณ์เช่นความดัน
อืม
อุณหภูมิอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีไซน์ก็จะต่างกันแล้วอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ อืม
accuracy
ครับ
ความแม่นยำ
อือฮึ
อะไรเงี้ย
ครับ
อันที่สามก็อาจจะเป็นเรื่องของพวก ไซส์ขนาดอะไรต่างๆที่จะต้อง match กับแอปพลิเคชันหน้างานอย่างงาน dosing เงี้ยเราอาจจะต้องใช้เล็กมากๆหนึ่ง
อืม
อะไรเงี้ย2 มิล4 มิล
ครับ
เป็นงานแค่ dosing ธรรมดาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเป็นพวก port magnetic เนี้ยมันก็จะมีโอ้โหตั้งแต่ไซส์เล็กๆไปจนถึงแบบ
ครับ
ระดับเป็นเมตรเมตรเลยครับเช่นพวกมิเตอร์เข้าการนิคมอะไรเงี้ย
โอ้
อันเท่ารถอะครับ อันเท่ารถอะตัวหนึ่งอะ
ใหญ่ <laughs>
ใช่ใหญ่มาก
โอเคใหญ่มาก
แล้วต้องใช้เครนยกอะครับบางตัว
ครับ
อาจจะเป็นพวก vortex เนี้ยมันก็มีหลากหลาย vortex ก็จะมี
อืม
มีหลายแบบเหมือนกัน
ครับ
นะครับใช้ในงาน steam งานแก๊สงานอะไรก็ต่างกัน thermal mass ก็จะอีกแบบหนึ่งแล้วก็อัลตราโซนิกก็มีหลากหลายทั้งเป็นที่เป็น
อืม
compact
ครับ
ทั้งเป็น inline เงี้ยหรือเป็นแบบแคมป์เงี้ย มันทำไมมันต่างเงี้ยอันนี้คือความสนุกอย่างหนึ่งคือมัน
อืม อืม
วาไรตี้มาก
เออแค่เรื่องโพลอย่างเดียวนะครับนี่มันเยอะมากเลย
มันวาไรตี้ คือมันไม่ได้แบบ instrument มันไม่ได้มีแค่อ้าวรู้จัก flow อ่ะ flow ก็คือ flow อะไรเงี้ยมันแต่ถ้าเราไปดูลึกๆเงี้ยมันวาไรตี้มากมันหลากหลายมาก
อ่า ไม่ใช่แค่โฟลละมัน เออมันไม่ใช่แค่เครื่องมือวัดการไหลละมันต้องระบุชนิดด้วยถูกไหมฮะอ๋อ
ใช่ ใช่เป็นหลากหลายว่าทำไมตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้ตรงนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือความสนุกส่วนตัวของผมด้วยนะผมรู้สึกว่าผมสนุกมากการที่จะต้องดูอะไรเยอะๆอย่างนี้
อะ แสดงว่า ครับแสดงว่าแวะนิดหนึ่งแสดงว่าความสนุกของการเป็น Service Engineer คุณต้องสนุกกับความวาไรตี้ของอุปกรณ์ด้วย
ใช่ใช่
เยอะมากแล้วถ้าสมมติว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่ได้ enjoy กับโอ้โหทำไมมันเยอะจังแล้วเราต้องมานั่งศึกษามันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดปะถ้าเราไม่ได้ enjoy แบบนั้นไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ส่วนตัวผม
อืม
ผมสนุกกับการที่จะต้อง เจออะไรหลายๆอย่างเงี้ยมันไม่จำเจอ่ะผมไม่ชอบอะไร
เออ
routine เนาะ
อ่า
นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่การเป็น service engineer อย่างหนึ่งคือ ไม่ชอบอะไรที่เป็น routine เพราะว่าผมชอบเปลี่ยนหน้างานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ทำที่เดิมตลอด
ครับ อืม อืม
เอาวันนี้เข้าบริษัท A วันนี้อาจจะเข้าบริษัท B อะไรเงี้ย
โจทย์ใหม่เสมอ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> เออ
ส่วนคณิตศาสตร์ครับต้องเปลี่ยนหน้าเล่น
ครับ
จะได้
อืม โอเคครับ
อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆวิดีโออ่ะผมชอบวิดีโอนะของ Endress เนี่ยทำดีมากก็คือเข้าไปดูเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ
อืม อืม
ลองสแกนดูแล้วกันครับหรือจริงๆอ่ะพิมพ์ประเภทของแต่ละตัวนะ แล้วก็ตามด้วย
ครับ
Endress มันก็จะขึ้นมาแล้วแหละ
อืม
หลักๆก็จะมีอยู่ 5-6 type เนี่ยแหละครับที่อธิบายได้ว่ามันทำงาน
อืม ครับ ดีครับอันนี้ผมขอเสริมเลยผมว่าสมัยเราเรียนอ่ะเนาะเราแทบไม่เคยเห็น simulate เลยไอ้ Coriolis มันสั่นยังไงนึกภาพไม่ออกอ่ะตอนนี้คือเราไป search YouTube แล้วก็ของทาง Endress นะครับเป็นคลิปที่ simulate ให้เราเห็นเลยว่าของไหลมันไหลยังไงสั่นยังไงวัดยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ Coriolis ทุกตัวเลยทาง Endress มีครบอ่ะผมก็ว่าเป็นสื่อที่ดีมากในยุคนี้อะครับ
ใช่ครับ เพราะสมัยเรียนนี่แทบจะไม่รู้จะดูอะไรดีอะตัวยังไม่เคยเห็นเลย
เทคบุ๊กล้วน
ต้องใช้จินตนาการจินตนาการสำคัญกว่าความรู้จริง
ๆใช่ไหมใช่ไหมเออ
จินตนาการอ่ะสมัยเรียนจะมีแค่เพชร pressure หรือ temp ไม่กี่ตัวนะในห้องแลบเราอะเนาะ
เออในห้องแลบส่วนใหญ่เราผมจำได้เลยตอนเราแลบหนึ่งแลบสองเราอะไปเน้นเรื่อง encoder เยอะมากอะประมาณครึ่งเล่มอะ
ใช่
แล้วก็แลบ
ใช่ทีเดียวว่าแล้วจริงๆวิชา core ของ instrument มันคือ instrument เนาะมันจะต้องเห็นอุปกรณ์พวกนี้เยอะๆหน่อย
เออ
จะได้เข้าใจภาพมากขึ้น
ใช่แลบเรามี encoder มีไมโครคอนโทรลเลอร์มันไปหนักทางนั้นน่ะมันไม่ได้หนักทั้ง
อ่า ส่วนใหญ่เป็นทางด้าน PLC Microcontroller อะไรเงี้ย
เออ อะแต่ว่าถือเป็นโอกาส
อันนั้นก็สนุกครับอันนั้นก็สนุกแต่ว่าผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนั้นเท่าไหร่ก็เลยเดินสายนี้ดีกว่า
อะ ครับ แต่ถือว่าเป็น basic เราได้อะเนาะแต่ว่าทุกวันนี้สื่อการเรียนรู้มันเยอะขึ้นแล้วก็ลองเข้าเนื้อหาดูได้ทางช่องของ Endress เลยนะครับ Official
ได้
ครับ ทางนี้วันนี้ขอขอบคุณมากๆครับที่มาให้ความรู้ให้กับชาวช่างวัดได้เรียนรู้แล้วก็เป็นโอเวอร์วิวแล้วเดี๋ยววันมีโอกาสต่อไปเราจะค่อยๆเจาะลึก หลายๆตัวหลายๆ principle รวมถึงอุปกรณ์พารามิเตอร์อื่นๆด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณเฟรมมากๆครับที่มาให้ความรู้กันในรายการเด็กช่างวัดคุยวันนี้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้เจอกัน
ขอบคุณครับเจอกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
EP ต่อไป ครับ